สิ้นสุดการรอคอยในที่สุดก็มาแล้วจ้า สติกเกอร์ลาย Maser Gamer ที่จะมาพร้อมความเกรียนเต็มพิกัดสไตล์ Maser อย่าลืมมาจับจองเป็นเจ้าของได้ง่ายๆ เพียงแค่คลิกลิงก์ใต้คลิป เท่านั้นท่านก็จะได้สติกเกอร์ลายที่หล่อน่ารักและเกรียนที่สุดใน 3 โลก นี่ไงครับผม Master of Arm เหรอ Master of Arm เหรอ เฮ้ย ช่วยกูด้วย ช่วยกูด้วย เย้อาเตียมัน
One, two, three, four. Okay.
เอาละครับผมกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักทุกๆคนนะครับ ตอนนี้เราอยู่ใน Hon the series CM กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ วันนี้เรามาเล่น carry บ้างนะ เราไปเล่นแต่ตัวอื่นนะ เราเล่น carry กันบ้าง ผมเชื่อว่า carry ผมนี่ก็โหดใช้ได้อยู่นะครับผม มา ก็เราอยู่กับนายยอนนะ นายยอนเล่นเป็นสลิเทอร์ วันนี้เราจะมา combo กันนะฮะสลิเทอร์กับ Swiftblade โอ้โห แล้วตัวที่มาข้างล่างพิซเนอร์เฮ้ยหนักอยู่แต่ Master Arm นี่น่าสนใจฮะ เฮ้ย นี่มันไอ้ตั้นนี่หว่า Master Arm อ่ะตั้นเอ้ยยอนดูเด ตั้น5678อ่ะมึงดูเด เห็นไหม เฮ้ยตั้น578ว่ะคุณผู้ชม <laughs> เนี่ยดูดิ ตั้ม546เฮ้ยไม่ตั้ม546 โอเคครับ มาดูจากฮีโร่ทีมเรานะฮะ ก็จะมีอะดรีนาลีนแน่นอนไปกลางก็ตัวแม่งโกงที่หมายนะฮะไมดัสแม็กมัส Swiftblade แล้วก็สลิเทอร์นะฮะ ส่วนทีมนั้นนะฮะ ก็จะมีชาโดว์เบลดในการเบดมาเซอร์อาร์มนะครับในฮาแล้วก็พิซเนอร์ 945นะ
ตั้มนี่ใครล่ะครับผม
ตั้มตั้มตั้มเลยนะ ตั้มตั้ม
ไอ้เจออฟอาร์มนะ
โอเค แอบก่อนเลยเพื่อน off arm นะฮะ
แล้วก็กรีดว่า you did for a life.
ตั้มนี่เป็นญาติกับต้มหรือเปล่าผม
เป็นญาติกับต้อม
ถามมาดิถามกูจะตอบให้ได้ไหมเนี่ย
ยอนยอนยอน สวยครับจังหวะนี้ ยังไงครับผม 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 นี่ไงฮะ จังหวะนี้ครับผม Master of Arms ครับกะฆ่าแน่นอนนะ จังหวะนี้เรายังไง ยังไงเอ้ยปล่อยเด็กมันไปฮะจังหวะนี้ ได้รองเท้าแล้วฮะ โอ้โห บอกเลยว่าช็อตเดียว off arm นี่รู้เรื่องฮะ ช็อตเดียว off arm นี่แบบว่าเจ็บแน่นอน เจ็บแน่นอนต้องจำไปอีกนานนะฮะ โดนช็อตนี้ นะเขามีการจะกระชากผมไว้เฮ้ย นี่ไง ตอนนี้ผมอัพเป็น stat แล้วกันนะฮะ เน้น stat โอเคยอนวิ่งมาเลย วิ่งมาเลยเพื่อน วิ่งมาเลยเพื่อน นี่ไงครับผมจังหวะนี้Master of Arms ยังไงดีฮะ Master of Arms ยืนแรกเลยฮะ โอ้โห ใจเขาได้จริงๆอะ เฮ้ย off arm ตัวนี้มันไม่ธรรมดาเลยฮะ โอเคผมออกมาเป็น mana 2ขวดเลยฮะจังหวะนี้ เน้นเน้นเน้นเติม mana แรงๆฮะ โอเค 2-0 2-0 ด้วยความว่องไวนะฮะ เราได้ทั้ง first blood
ฟุกครับมันฟุกมันฟุก
ไม่มี mana นะเพื่อน mana กูหมดละ deny creep deny creep เอ้ยเอ้ย no no จะมาจังหวะกระชากเอ้า
มันฟุกเฉยๆครับผม
แล้วเมื่อกี้ใคร warp มาวะ
มันเจนให้ผมตีเมื่อกี้
นายฮาวนายฮาว
ผมเลยได้คิว
เอ้ยนายฮาวได้นะเดี๋ยวกูปักหวานอยู่
นี่ ไหนฮาว ในฮาวอะไรวะเพื่อน ในฮาวมาเหรอ
ผมพก
เฮ้ยในฮาวก็
มาสามเลยวะ
มากันเยอะจังเลย มากันเยอะเกินไปแล้วสงสัยแบบจะโมโหไงแบบเฮ้ย Swiftblade มันโหดเกินไปแล้วว่ะมันต้องโดนกันหน่อยละ ระวังนะเพื่อน
เลเวล4นะครับ
น่าจะอ้อมหลังยากอยู่อะตานะ โอเคเราค่อยๆคุม creep ไว้ก่อนนะฮะคุม creep ไว้ก่อน นี่ ไม่ต้องรีบเฮ้ยยอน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  slow ไปเลยเพื่อน slow ไปเลยเพื่อน นี่ไงโอ้โห Prisoner แล้วกัน
ผลในฮาวดับเบิลวะ
จังหวะนี้ Prisoner แล้วกัน Prisoner แล้วกันเอ้ยทันปะเนี่ยโอ้โหชิบหายแล้วไม่ทันว่ะยอนโอ้โหหนักอยู่
ตายอยู่ตายอยู่ ตายอยู่
ตายปะตายปะตายปะนะ
ไม่ตายว่ะเหลือหนึ่ง
โอเควิ่งหนีก่อนฮะจังหวะนี้ เหลือหนึ่งว่ะเอาเรื่องอยู่ ในฮาวก็มานะฮะในฮาวนี่มาแก๊งถึงแถวนี้เลยเหรอเอาเรื่องอยู่เหมือนกัน นายอน slow ได้ป่ะโอเคสวยเพื่อน สวยเพื่อน โอ้โหมันบิงหนี ไม่ทันนะฮะ ไม่ทันว่ะยอน หวาดเรามีแค่ตรงนั้น โอเคครับจังหวะนี้ฟาร์มครับผม farming phase เมื่อกี้ถ้าเกิดผมตามไปฟันอะในป้อมผมฆ่าได้นะแต่คือมันไม่รับประกันว่าผมจะรอดหรือเปล่าไงผมเลยแบบโอเคเอาแค่นี้พอดีกว่า มา รองเท้านี่เราออกเป็นรองเท้ากดแล้วกันนะโหด โหดมากตัวอะไร warp มาฮะเป็น Prisoner ครับผม warp มา
กรอบทองด้วย
อะไรนะ
คิดเอ็นได้กรอบทองด้วยวะ
เกาะทอง เอาเรื่องอยู่
ในฮาวอยู่นู่นวะ
โอเค ในฮาวไปแล้วนะฮะตอนนี้เลนล่างเป็นของเราแต่ว่าโหทีมมัน
โอ้ตายซะแล้ว
นี่ไงลัดคลิปมา
ของกูของกูของกูแน่นอนของกูของกูต้องเป็นของกูของกูอ้าว
อะไรของมัน อะไรของมันวะ ของกู
ไม่น่าถอยเลยนะเมื่อกี้
ไม่รู้อ่ะ
จะถอยทำไมวะ
น่าจะฮุกเข้าป้อมนะดูจากสเต็ปพี่แกแล้ว
มันไม่มีมานาที่จะกด skill 3แล้วเว้ย
ด่ากันว่ะเอาเรื่องว่ะ
ใช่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 
ว่าทีมเราด่ากันว่ะ
ก็มันกดยาแดงไง กูจะตายเหมือนกัน
เนาะเนาะใช่ใช่
โอ้โห ถ้ามึงตีมันตายไปแล้วว่า
อย่าทะเลาะกัน <laughs> อย่าทะเลาะกันเราเป็น Gamer ด้วยกันเราต้องรักกัน
โดนคลิปสับ
มันเวล5แล้วว่ะเฮ้ยเอาเรื่องอยู่นี่ไง ตี ตีป้อมไปก่อน
เนี่ยโอ้ผมโคตรกากเลยอะ
แกได้รองเท้ากดแล้วฮะได้รองเท้ากดเมื่อไหร่มานี่รู้เรื่องเฮ้ยทีมเราตรงกลางตายอีกแล้วฮะ โอเค
ฮาวแก
น่าจะหนักอยู่
ไม่เอาไอ้แม่งก็มากลางชิบหาย
ตอนนี้เราก็
มาบอดด้วย
ในฮาวมันใส่แกงนะคือแพทใหม่มานี่ปรับมาในฮาวโหดค่อนข้างโหดนะอย่างที่ผมเล่นตาก่อนคลิปก่อนคือแบบบ่งบอกก็แหละว่าโหดมาก นะ
เจดันบ้านเลย
ฮึบ โอเค
แบนแล้ว
ปั๊บ ดูดินายยอนนายเป็นคนเงี้ย แป๊บนึงกูซื้อรองเท้ากดก่อนซื้อรองเท้ากดแป๊บนึง
เอา เอาคืนจากเกมที่แล้ว
ซื้อเท้ากดแป๊บนึง โอเคได้รองเท้ากดแล้วฮะจังหวะนี้
กูให้มันดึงเข้าป้อมไปนะ
ทำไมอ่ะ
ศัตรูหายไป
เรากูยังไม่หกนะ
เจไล่มา
ระวัง ระวัง
ไอ้ฮาวหายไม่มาละ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยย้อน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 ในฮาวมาเหรอวะ
เดียวก็ตายแล้ว
กันเบสว่ะ
เอาเลยเพื่อน เอาเลยเพื่อนหันสวนเลยเพื่อนไหนๆก็ไหนๆแล้วเพื่อนหันสวนเลยนายอนนายอนเพื่อนโอเคมาเด้มาเด้กันเบ็ดมาเด้มาเด้กันเบ็ด
ตายแล้ว
come on come on man
เข้าพี
เฮ้ยได้อยู่ เมื่อกี้ปั่นไปเข้าคลิปทีหนึ่งนะเขินเลยโอเคผมได้เป็น Life Tube เลยฮะเด้งเลือดยาวๆไปเด้งเลือดยาวๆไป นะนายอนเอาของมาถวายหน่อยเพื่อน นายอน เอาของมาถวายหน่อยยาเอายามาเพื่อน โอเคสุดยอดครับผม มา ดันป้อมกันดีกว่า เลนล่างตัวอะไรมา พิซเนอร์คนเดิมเพิ่มเติมคือ ไม่ไปไหนมาไหนสักที ฝักใฝ่แต่เลนล่าง
เฮ้ยลาก่อนเว้ย
มันฝักใฝ่แต่เลนล่างว่ะมันไม่ไปไหนเลยว่ะยอน ไม่ดีว่ะเดี๋ยวโดนฮุกว่ะ ถอยมาก่อนดีกว่า อะไรยอนอะไรคิดวันนั้นกูเลงแล้ว
โอ้ถ้าเมื่อกี้มาทางกูนะ ก็ตายอยู่ดีอะ
โหนายอนแม่งแย่ง creep รัวๆเลยนะคุณผู้ชมมาดูดิ ผมออกเป็นอันนี้แล้วกันนะขอนทอง แบบว่าฟันโหดๆไป ตอนนี้ฐานะทางด้านการเงินเราค่อนข้างใช้ได้อยู่ มา skill หนึ่งผมเต็มละ ค่อนข้างโหดใช้ได้ โอ้ยป้อมยิง ดันจังหวะนี้ต้องดันต้องดันต้องดัน
เอาครับเอาครับ
ในฮาวอยู่ไหนวะผมกลัวมันมาอยู่ล่าง
มาดิให้มันเดินมาตรงนี้
โอเค
อยู่กลางอยู่กลางดันเลยกูปักหวาดมาแล้ว
อยู่กลางใช่ปะ จัดไป เอ้ยแต่ประเด็นคือมันยากอยู่เหมือนกันโอเคชุดนี้น่าจะได้นะยอน ดันเลยนะชุดนี้ โอเค ปล่อยคลิปไปครับผมเป็นงานเป็นการนะ นายอนอย่าแน่แน่คิดนะเห็นนะว่าทำอะไรอยู่นะ รู้นะว่าคิดอะไรอยู่ เฮ้ยมีคนมาชาโดว์เบด ยอน มันเอาว่ะมันเอาว่ะพวกนี้มันหิวโหยมากๆ โอเคครับตอนนี้เราได้
รอผมตันก่อน
อันนี้เป็นที่เรียบร้อยอะเด้งมานานะฮะลูกแก้วไฟนั่นเอง เรียนอื่นนี่ยังไงเนี่ย
เร็วเลยเร็วเลยเร็วเลย
ข้างบน เหมือนจะเอาข้างบนเหมือนจะเอาจังหวะนี้ยังไง combo ปั๊บปั๊บปั๊บสวยสวย โอ้โหบน3เลยว่ะ บน3เลยว่ะเฮ้ย
ล่างสามล่างสาม
เอ้ยล่าง3พูดผิดโอเคฮะ เสียบสวยฟาร์มป่าแล้วกันจังหวะนี้ ดีกว่าไม่มีอะไรทำอะ
แม่งดาวไม่ติด
มา จังหวะนี้ผมฟาร์มป่าแล้วกัน
เกิดมาก็ไม่เคยทำ skill ว่าวเลยนะ
เชียดเค เกิดมาไม่เคยทำ skill ว่าวฮะทีมเรานี่ เอาเรื่องอยู่
เจมาได้ปะ
เดี๋ยวเพื่อน
พอกูเล่นตัวนี้ครั้งแรก
skill กู delay อยู่ skill delay อยู่ใจเย็นใจเย็น
เหรอ
รอมันดันมาอีกชุดดีกว่าเพื่อน
อ้าวคนละมุกกูเลย
เยอะว่ะเผลอๆแม่งในฮาวมาด้วย
เยอะว่ะ
บนดันไปแล้วว่างๆแป๊บนึงเดี๋ยว stack creep ข้างล่างก่อน มา เฮ้ยไนฮาวอยู่โอ้โหสวยแล้วเพื่อนเรา
เจ เจเพชร
ยอน ยอนข้างล่าง
ช่วยไม่ได้
ไปหมดแล้ววะ น่าจะอยู่แถวนี้แหละกูว่า
มีเลี้ยงคลิปสิไอสัตว์กูปากวานอยู่อะ
เลี้ยงอยู่เนี่ย เฮ้ยเฮ้ยโดนทุกเลนเลยวะ โดนทุกเลนนะจังหวะนี้ทีมเรา อาการไม่ค่อยดีแล้วว่ะ โอเค ยอน ไม่ค่อยดีแล้วว่ะ ทีมเรา <laughs> กูจะพูดซ้ำทำไม โอเค
กูไม่ดีอ่ะ
หาเงินหาทองก่อนจังหวะนี้นะฮะ ซื้อวงซื้อว้าไปหาแก๊งป่ะเพื่อน ติดฟาร์มนานไม่มันว่ะ
ฟาร์มไปเลยเดี๋ยวกูไปแกง
โอเค มาโอเคผมซื้อวาร์ปติดตัวไว้สักอันหนึ่งแล้วกันนะเอาไว้วาร์ปไปบวกกับเพื่อนจะได้มันๆอะไรเงี้ยบวกกันมันๆไปวัยรุ่นนะฮะ เดี๋ยวมันลึกไปมันลึกไป
ตันหน้ามัน
มันลึกไป
ไม่รอเรา
จังหวะนี้ผมฟาร์มก่อนอะ
กิวไม่โดน
อันนั้นเขาบวกกันไกลเกินนะ
โอ้ย
Come back here มาข้างล่างผมเป็นของผมแล้วตรงกลางนี่โอ้โหข้างบนนี่เพื่อนเราฟันยับอะบอกเลย มาข้างล่างเป็นของเราแล้ว
ตายนะเว้ย
ทีมนั้นเขา save แล้วนะเขา
เต็ง
save แล้วนะ
เซ็งอะไร
โอเคมาได้มาได้ เฮ้ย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 
ไม่มีทางตายอยู่แล้วอ่ะ
เดี๋ยวเยอะปะเนี่ยเยอะปะเนี่ย เยอะปะเนี่ย เฮ้ยเอาเรื่องอยู่ มาฟาร์มป่าแล้วกันจังหวะนี้ กันเบสเขากลับมาที่เลนล่างแล้วฮะฉะนั้นเนี่ยป่าเป็นของเราละ
ของผมของผม
แต่เสี่ยวไนฮาวว่ะจริงๆนี่ฮาวผมมานี่เซอร์ไพรส์มา
ของผม
fucker เลยนะเนี่ย
ของผมมาเลย
โอเคฟาร์มครับผมโอ้โหรวยรวยจังหวะนี้ ใช้ได้อยู่ เฮ้ยข้างบน เดี๋ยว stack creep ทันปะเนี่ยผมไม่น่าทันว่ะเสียดายจัง ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราฟาร์มชุดนี้ต่อนะฮะเราจะได้ละขวาน1,200นั่นเองอ้าวชิบหายต้นไม้เกิดลืมดูเวลา มา นี่เตะ ข้างบนเหมือนทีมเราอยากจะไปบวกมากๆนะฮะ ถ้ามีโอกาสผมว่าผมอยากจะไปเหมือนกันว่ะ อยากจะไปเหมือนกันว่ะ แป๊บนึงรอจังหวะก่อน จังหวะไปได้นี่เราต้องไปนะฮะไม่ได้ละ สายเลือดการความบวกในตัวผมมันเรียกร้องมากๆนะฮะ เดี๋ยวผมวาร์ปลงหลังป้อม
มีบ้อง
นี่ไงเพื่อนเรานายยอนเพื่อนมึงจงใจใช่ไหม มึงจงใจใช่ไหมเพื่อนยอน
เฮ้ยมีบ้องไว้เหรอเฮ้ยมาช่วยกูด้วยดิ
กูมาแล้วกูมาแล้วเพื่อนยอนกูมาแล้วกูพร้อมที่จะ ulti นี่ไง เป็นไง โดดยัดไปเลยอ่ะ
เอ้ยเฮีย
คนจริงไหม
อย่าตีหาป้าเหรอโดนตีธรรมดาก็ตายแล้ว
เนี่ย กูคนจริงอ่ะ carry ต้องได้ค่าเคยได้ยินคำนี้ป่ะเพื่อน นะฮะ carry ว่าเราเป็นชนชั้น carry เราต้องได้ค่า โอเคครับตอนนี้11นาทีนะใกล้ได้ขวานทองละอีก300นะได้ละ นี่ไงโอ้โหรวยมากตอนนี้ในฮาวก็ในฮาวพี่จะฟันให้ยับเลยนะจ๊ะ โอเคได้แล้วฮะ
เอาเลยเอาเลยกล้องจับอยู่
ตอนนี้
กล้องจับ
ได้แล้วครับผม อีก30บาท
มาเร็วตรงนี้ตรงนี้
เฮ้ย เสียบโดนไปวะน่ะ
เอา
เอ้ยกูมีอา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 ย
มั่นใจปะวะ เฮ้ยเอาวะ
ไอ้เหี้ยโคตรช้า
โคตรช้าเลยว่ะทีมเรา โอเคผมไปละ
ไม่ได้ช้า ไม่เห็น
ไม่ช้าแต่ไม่เห็น โอเคไปเราไปออกกับเพื่อนเลยดีกว่านะ อยากบวกมากๆตอนนี้ ไก่เรามันถึงบ้านยังวะยังไม่ถึงจริงเราได้ขวานทองอะนะแต่ไก่เรายังไม่ถึงบ้าน มาวิ่งมาจากไหนก็ไม่รู้ครับเรา
แล้วมึงมาจากไหน
เคลียร์ creep ไปเคลียร์ creep ด้วยความว่องไวแสงไป นั่นละ
ของผม
สวยงามครับ มีทีมดีมีใช้ไปกว่าครึ่งนี่แหละคำนี้นะ
ต้องมาปั่น
ใช้ได้เสมอนะ เหยียดเคการปักบอร์ดอะโคตรอิสเรียวอะจังหวะนี้ ทำไมผมเสียวโดนฮุกจังวะตรงนี้ เสียวโดนฮุกมากๆสวยครับผม มาเราได้ขวานทองเป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะจังหวะนี้ ยังไงอะบวกปะล่ะเฮ้ยอะไรเมื่อกี้
แป๊บแป๊บ
เพื่อนเรากระโดดข้ามไปเมื่อกี้ตกใจนึกว่าอะไร
นะแป๊บแป๊บ
แป๊บแป๊บนี่คืออะไร เรา
แป๊บซี่
เฮ้ยนี่ไงนี่ไงเพื่อนอะไรล่ะอะไรล่ะ เฮ้ยอะไรอะไรสับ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 โอ้ยโดนโดนโดนเดี๋ยวจะตายจะตายไม่มีใครสนใจไม่มีใครสนใจกูโอเคถอยมาก่อน โอ้
ช่วยกูด้วยกูถือไอ้
กูถืออายอะไรล่ะเพื่อนถอยแล้วเนี่ย ถอยแล้วเนี่ยเพื่อน
ไปอะไรตบ
เดี๋ยว เพื่อนย้อนกูจะตายเหมือนกันเพื่อน เพื่อนย้อนกูจะตายเหมือนกันเพื่อนเพื่อนย้อนอะไรแล้วมีอันตินะเฟ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไรฟันยับไปเด้ฟันยับไปเด้โอเคครับเจนโนไซด์ไป
เก็บซากที่อะไรเลือดเต็มไอ้สัตว์
เก็บซะ เก็บซากทั้งนั้นหล่อๆไป คือตอนแรกอ่ะผมวิ่งไปใส่เลยไง
เลือดเต็มทุกตัวครับผม
เลือดเต็มทุกตัวครับผม อะไรวะยอน นี่ไง เขาเท skill กันหมดแล้วอย่าอ้าง เออ ไมดัสเรานี่รู้สึกจะเป็นคนที่มีปัญหานะในทีมนะ เป็นคนมีปัญหาคนเดียวเลยนะโอเคครับผมฟาร์มต่อครับผมเราชนชั้น carry
เอออย่าอ้าง
ชนชั้น carry ฮะเราต้องฟาร์ม ออกอะไรต่อเดี๋ยววะ
อย่าอ้างจิรากร
ไม่เอาออก BKB เอ๊ะไอ้สัตว์
อย่าอ้างจิรากรก็มา
อ้างกีฬากรพ่อ
ไอ้จิรากร ไม่คิดว่าจะมีคนกล้าเล่นเอาจริงๆนะ
มับเขาให้เอา
เช็ดเคในฮาวนะเจอมับเขาให้หน้าสั่นไปเลย เช็ดเคยากหน่อย เฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะเฮ้ยเอาเรื่องอยู่ทีมเรา สวยฮะ Legend of Life ตำนานแห่งการมีชีวิตอยู่ ตอนนี้ผมคิดว่าผมอยากออกเอลเดอร์
ไปเลยอ้างกีฬากร ไป
อ้างจิรากร
อ้างจิรากรเหรอ
เอาที่สบายใจนะ
นั่นแหละ ต้องอย่างนั้น
แค่ทีมเรานี่มันเข้มเกินนะฮะตอนนี้ ผมว่าผมไม่ออกเอลเดอร์แล้วว่ะทีมเราเข้มงี้เราต้องออกพวกบิงอะไรพวกนี้แล้วว่ะนะในความคิดผมแล้วนะ
เอลเดอร์ปรับใหม่ไม่งออก
ทำไมอะมันปรับใหม่อะมันไม่ดีเหรอ
กากลงฮะ
มันปรับอะไรอะ
ปรับให้โดนตีแรงขึ้น
โอ้โห
พูดถึงคนเล่นหรือพูดถึงฮีโร่
โอเคมาเราออกเป็นบิงเลยดีกว่าฮะ
อ้าว ฟัง
อะไรของเขาวะ อะไรอ่ะเอ้ยอะไรอ่ะเอ้ยอะไรอ่ะเอาเปล่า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 เฮ้ยนายฮาวมันเข้มกับเราอ่ะยอนนายฮาวมันจะล่อกูแล้วป่ะเพื่อน มันตามกูมาว่ะ
กูว้าไปไม่ได้อะเพื่อน
นี่ไงมันอยู่กลาง เมื่อกี้ผมไปยืนวัดกับมันนะผมซ่าไปหน่อย นี่ของมันไม่ได้เยอะนะแต่มันตีผมนี่เข้าเป็นข้อล่อเป็นแข้งแรงสัสๆเลยเมื่อกี้
เฮ้ยมึงอย่าว้าแบบนี้ดิเหี้ยกูเสีย
นี่ไง นี่ไง เตะเด เตะเด มาตอนนี้ค่อนข้างรวยมากๆครับผม
มาวิ่งไปเป็นเพื่อนหน่อยดิ
รวยไม่ใช่รวยแต่เขือนะรวยตอนนี้ GPM เท่าไหร่โอ้ไม่600ว่ะไม่เฟี้ยวเลยเดี๋ยวผมไปบวกกับเพื่อนดีกว่า รู้สึก GPM เราน้อยนะไม่พอใจ เราไม่พอใจ
ไปกินตับ
ห้ามวาร์ปอย่างนี้
ย้อนยังไงอะ
กูต้อง
เรา
ออกกลางเลย
นอนวาร์ปหรือยังไง
ไปไหนดีอะเพื่อน <laughs> ห้ามวับ
ตั้งแต่เฮียอ้างกีฬากรแล้วมึงเนี่ย
อ้างจิลาก่อน อันนี้แม่งได้ปะ
หาแล้วเว้ย
มีใครฮากับมึงไหมเนี่ย
ตายแต่ชาติที่แล้วละ
ไอ้ฮากับมึงวะไอ้อ้างกีฬากร
ไอ้อ้าง
หน้ากากอีกา
หน้ากากอีกอ
หน้ากากอีกอ
ไปไหนดีวะอยากออมากๆตอนนี้
ออกกลางดิ
เฮ้ยนี่ไง โอ้โหทีมันโอ้โหก่อสะท้อนก็มานะฮะ มาหมดเลยว่ะ เนี่ยเรามาดูที่เดิมเนี่ยอาจจะมีคนอยู่ ไม่มีฮะ เฮ้ย ยังไงดีอะ ยังไงดีอะ อยากเข้าปะทะตรงนี้นะแต่ว่าแบบกลัวเข้าไปแล้วออกไม่ได้อะไรอย่างงี้นะฮะ
คือกูต้องแทงให้พวกมึงใช่ไหมเนี่ย
นี่ไงนี่ไงนี่ไงโอ้โหแล้วดูความถึกของมันเด็พระเจ้าแล้วมันจะเอายังไงล่ะมันจะเอายังไงมันจะเอายังไงเฮ้ยมันจะเอายังไงมันจะเอายังไง โอเคหาลายก่อนแป๊บนึงผมหาลายก่อนผมจะเข้าตรงไหนดีเฮ้ยในฮาวมี BKB
หาอะไรก็เข้าในโทรศัพท์
นี่ไงนี่ไงหาลายเสร็จแล้วเนี่ยหาลายแล้วเนี่ยคุณต้องตีกอล์ฟแล้วต้องตีกอล์ฟแล้วหาลายเสร็จต้องตีตี ตี เออเป็นไงเขาเรียกว่าต้องหาลายก่อนเว้ยเราต้องวัดระยะทางลมก่อนดูว่าหลุมมันเอียงกี่เซนติเมตรเว้ยเราถึงจะเข้าได้นะเราอย่าไปรีบอย่าไปร้อน
เอาไม่มีใคร
นี่ไง มีคนกดยอมแพ้เลยวะอ้างจิรากรกูวะ
อ้างจิรากร
ถือว่าตอบโจทย์
ไอ้อ้างตายคนเดียวดีกว่า
ไอ้อ้างตายคนเดียว ไก่ตาย
ไก่ตาย
ไก่ตายโอเค ไปทางอื่นดีกว่าข้างล่างนี่เลนยังว่างๆอยู่นะไปดีกว่า
ไก่ฆ่าแม่งได้ยังได้ตังค์เยอะกว่าฆ่าแม่งอีกอ่ะตอนเนี้ย
โอเคเลนล่างเป็นของเราเดี๋ยวตรงกลางทำไมมันโหดจังวะ ทำไมทีมเรามันเดือดอะไรขนาดนั้น
เฮ้ยไอ้เจไอ้เหี้ย
อะไรไม่เกี่ยวกู กลับแล้ว
แม็กมาร์
แม็กมัดอะไร นี่ฮะซื้อของไปช้อปปิ้ง ชาดูทีมนั้นเนี่ยแบบช่วงหลังๆนี่กูจะฟันใครเข้าไหมเนี่ยดูดิแต่ละตัวเนี่ยแบบว่า จัดว่าค่อนข้าง เข้มปัดอยู่เหมือนกันนะฮะ โอเค นายยอนได้ของอะไรแล้ววะโอ้ไอ
แล้วลงคลิปตอนไหน
เทมไม่เป็นชิ้นเป็นอันเลย ลงคลิปตอนไหนอะไรวะลงคลิปตอนไหน
ตอนนี้มึงนอนอ่ะ
<laughs>
ไม่คุยกับข้าง
ลงคลิปตอนไหน
ๆลงคลิปส่งงานตอนไหนให้ไอ้บอส
ไม่ได้คุยกับมึงเลยเจ
แล้วมันจะกดไมค์ทำเหี้ยอะไร โอเค เดี๋ยวตอนนี้นะฮะ มาเวล16วันที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้ GPM เรา 600 เรียบร้อย
ลงตรงไหนก็ได้สวยแล้ว
อ้างจีรากรนะ
ไอ้อ้าง ไอ้อ้างกลางโดนไอ้อ้างโดน
เฮ้ยตรงกลางตรงกลาง เสียบสวนนั่นแหละ double damage อะมึงอะ
อ้าวไปโดนเฉย้
โอ ย
โดนหอกเฉยเลย้อ่ะ
โอ ย โอ้ยเจ็บอยู่เจ็บ
โดนหอกทำไมอ่ะ
อุ้ยดับเบิลไอ้เจ๊สับดิ
อยู่ double แล้วไงอะ double แล้วไงอะ
ไม่สับละไอ้สับ
สับเฮียอะไร delay อยู่เนี่ยเพิ่ง reset เมื่อกี้เนี่ย
โดน
นี่ไงนี่ไง
กะเวลาเป๊ะๆเป็นไงอ่ะ
กะเวลาเป๊ะๆไอ้อ้าง
กะเวลาเป๊ะๆด้วยว่ะโคตรเอาเรื่องว่ะทีมเรา เอาคองเลยจังหวะนี้
แทงเองกูแทงเอง
เชียดเคแทงเองด้วยนะ ตีเลยตีเลยตีเลย
ไม่ใช่เมื่อกี้ไม่ใช่ BKB นะ skill กู
ตี
แต่มันเดินได้ไงไม่รู้
ตีตีตี
มัน BKB
ตี หวดหวด หวด คือ delay skill ตัวผมแม่งมันนานไปหน่อยผมไม่ค่อยชอบเลยฮะ
BKB ไป
Swiftblade เนี่ย delay skill ulti อะเมื่อกี้แบบจังหวะแบบ50-50แบบแม่ง delay อยู่อะมันเหลืออยู่2 วิเอง
มึงก็อ่านว่าคารี
ใครเก็บอะกูเก็บนะ
เขาเรียกว่ารอลาดอ้าว
เอา
ไม่ทัน
เอาเกือบหาไม่เจอเมื่อกี้ หายไปไหนวะงง ยังไงอะออป่ะหรือว่าไงอะพร้อมแล้วเนี่ย1 นาทีนะเมียนติ ขอแค่สั่งว่าจะไปทางไหนอะไรยังไงดี สับสับว้าวข้างบนว่ะข้างบนว่ะมีประเด็นว่ะเฮ้ยเอาไงอะเฮ้ยข้างบนเอาเรื่องว่ะยอน ฆ่าบนเด้ ยอนเพื่อน
วิ่งไปดิ วิ่งไปอยู่วิ่งไปอยู่
มาแล้ววู้ฮู้
มึงยิงไม่
นี่ไง
ไล่แม่ง
ล่อมันต่อไหมล่ะ เฮ้ยคิดว่าจะหนีพี่พ้นนายฮาวนายฮาวมันล่อนายฮาวมันล่อแล้วยังไงใครแคร์ใครแคร์มีเกิดใหม่มีเกิดใหม่กูมีเกิดใหม่
ไว้พอไป
โอเคเกิดใหม่เรียบร้อยแล้วไงเดีย แล้วไงเดีย เกิดใหม่แล้วอะนี่ไง นี่ไงฟันยับบดอะจังหวะเนี้ยมาเดมาเดฟันยับบดอะจังหวะเนี้ย ในฮาวว่าในฮาวเหอะ โอเคเฮ้ยโดนฮุกเข้าป้อม come back here ว่ะ
ไปช่วยกูด้วย
come back here ว่ะเพื่อนยอนใจเย็นเพื่อนยอนใจเย็นแล้วส่งทีมงานเข้าไปรับใจเย็นเพื่อนยอนแล้วส่งทีมงานเข้าไปรับเพื่อนยอนไอ้เหี้ยมันถึกจังวะ ไอ้เหี้ยแม่ง
ทีมงาน
ถึกชิบหายเลย
กูตายทีมงานกูตายแล้วเนี่ย
กูตายตัวเดียวเองอะ โอ้
อ้าวต้องไม่ใช่กูแน่นอนที่โดน
โอ้กูตายตัวเดียวอะ7-1อะโอ้เป็นการตายที่แบบว่าทุเรศมาก ไปไดเขายันป้อมโคตรเก่งเลยทีมกูยอนมันมาแล้วเพื่อน ใจเย็นเพื่อนมันมาแล้วเฮ้ยเอาวะ
เฮ้ยแบ็คมัสเสียไปหน่อยเพื่อน
เอาวะ เสียบ2บิงออกโอ้โหตามหลักสูตรที่เรียนมาจากโรงเรียนเป๊ะๆช็อตนี้ยังไงยังจะวิ่งตามอยู่ยังฝืนชะตาฟ้าลิขิต ขมุบขมิบยังไง Shadow Blade แบบ เสียดายนะเมื่อกี้ตัวผมถ้าผมถึกอีกถ้าผมแรงอีกนิดเฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะจังหวะนี้เข้าแล้วสวยจังหวะนี้ตาย
ของกู ลิง อ้าว
เฮ้ย
แน่นอนไปหนึ่งตัว
เหี้ยไหนฮาวอยู่
เฮ้ย
แล้วยังไงยังไง
ด้านหลังนะเพื่อน
โอ้โหนี่ไงนายฮาวบอกนายฮาวกูมาเหมือนกันนายอนนั่นแหละนายอนยังไงนายอนยังไงนายอนทำอะไรได้ไหมยังไงสวยจังหวะนี้ครับอันเดนลีนเก็บได้ครับจังหวะนี้สวยสวยจังหวะนี้กูเกิดกูอยู่ไกลมากๆตอนนี้กำลังวิ่งไปนายฮาวบอกว่ากูโหดจริงกระทิงแดงแล้วเรียบร้อยโหดแค่ไหนก็ไม่รอดเดนนาลีนจังหวะนี้
อยู่ด้านหลังนะเพื่อน
Shadow Blade ยังไง Shadow Blade ก็เรียบร้อยครับตายครับผม ไม่ได้เล่นอีกแล้วครับ Maser อย่าเพิ่งจบเด อย่าเพิ่งจบเด ให้เล่นหน่อยเด
ช็อตนี้ต้องยกเครดิตให้กูอ่ะรู้เปล่า
เชียดแค่ยกเครดิตนะ
ทำไมไว้ทำไมไว้อ้างจิรากร
ทำไม
ทำไมต้องยกวะ
อ้างจริงเหรอ
ขอที่เหตุผลนี้อ้าง
กู skill โดน
ใช่เหรอ
สองตัวท้วน
ยิงไม่โดนเหรอ
สองตัวท้วนว่ะ
ไม่โดนส่วนไม่โดนโดนคือส่วนโดน
เชียดแค่ โดนมันก็โดนอยู่แล้วเปล่าวะ ยังไงครับจังหวะนี้ ดันไหมฮะ เข้าไม่ได้ฮะรอคีปไหมครับจังหวะนี้นายอนยังไง มาแล้วฮะฮุกไปแล้ว มันฮุกมาตั้งนานแล้วเพิ่งบิงไงว่าทีมเราคนจริงปะ นี่ไงหลบมาก่อนหลบมาก่อน เมื่อกี้ผมว่าจะบิงเข้าไปบวกแม่งนะหมันไส้ แน่จริงก็จับให้ได้เด้ เตะ เตะเตะ เตะ เรารอฮะรอคลิปเดี๋ยวเราขึ้นบ้าน จบแน่นอน มันหรือเรานะฮะ ตอนนี้รอแม็กมัดแป๊บนึง
skill สองกูเนี่ย
ย้อนเร็ว
มันสามารถฮิวได้
เข้าดิ
ไม่ได้วะยากว่ะเพื่อนเฮ้ยยอนเอาเลยเหรอวะ นายยอนแม่งเอาวะ
ให้ มันกดไอ้นี่เล่นไง BKB
เอาวะจังหวะนี้ยังไงอะนี่ไงครับผม Master of Arm เหรอ Master of Arm เหรอเฮ้ยช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยเย้อาเตียมัน ตัวอยู่ไหนหาตัวไม่เจอ เนี่ยคือกูต้องตายก่อนใช่ไหมพวกมึงถึงจะแบบวอชนะหรือว่าอะไรเนี่ยไม่เข้าใจเลย
skill สองกูเนี่ยสามารถฮิวได้
คือกูต้องเป็นตัวสั่งเวยเหรอวะย้อน
ถ้ากดปุ๊บฮิวปั๊บเลย
กูไม่รู้อ่ะ
กูต้องเป็นตัวสั่งเวยอ่ะไม่งั้นแบบไม่เข้ากันสักทีอ่ะ แต่เมื่อกี้แบบอันติผมนานมากเรียบร้อยครับผม จบเกม 23 นาทีนะจบไปด้วยความสวยงามนะครับผมจบไปที่สกอร์ 44-17 นะผมฆ่าไป 7 ตาย 2 assist 10 นั่นเองนะครับผมโอเคครับส่วนคลิปนี้ถ้าเกิดใครชอบอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้กับผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับผม บ๊ายบายจ้า
อู้หู